สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองก็สวัสดีนักเรียนนะคะ วันนี้เจอกันอีกแล้วสัปดาห์ที่แล้วยังมีคนส่งงานไม่ครบนะคะยังขาดอีกหลายงานเลยซึ่งตอนนี้คะแนนเก็บบางคนนะครูว่านะถ้าสอบอีกแค่สักครึ่งหนึ่งอะ เกือบ4แล้วค่ะเป็น4เลยนะคะตอนนี้คะแนนในแบบชนเพดานมากเลยแสดงว่าส่งงานดีมากๆนะคะแล้วคุณครูก็เห็นแล้วว่ามีเด็กบางคนนะคะยังมีการ ไม่ส่งงาน บางคนส่งดีค่ะแต่ลายมือต้องปรับปรุงนะคะเพราะว่าเราจะหาจุดที่จะต้องหักคะแนนกันนิดนิดนึงนะคะเพื่อที่ จะได้พัฒนาตนเองขึ้นเรื่อยๆนะคะให้สมกับเป็นลูกศิษย์ของครูนะคะโอเคเราไปเรื่องต่อไปกันเลยนะคะ นี่ลักษณะของครอบครัวที่อบอุ่นตามวัฒนธรรมไทยเอ๊ะวัฒนธรรมไทยเป็นยังไงนะ ครอบครัวเราอยู่ด้วยกันหรือว่าทิ้งกันคะ อยู่ด้วยกันนะคะบางคนบอกไม่ได้อยู่กับคุณพ่อคุณแม่แต่ว่าเราได้อยู่กับคุณปู่คุณย่าเขาเรียกว่าบิ๊กพ่อบิ๊กแม่บิ๊กก็คือใหญ่ๆพ่อใหญ่แม่ใหญ่นะคะไม่ต้องกังวลใจใดๆนะคะนั่นคือครอบครัวของเราครอบครัวของไทยเราเองนะเป็นแบบนี้เองเราดูแลซึ่งกันและกันเสมอนะคะไม่ว่าเราจะอยู่กับใครยังไงเราก็จะดูแลกันนะคะไปเรามาดูซิสมาชิกในครอบครัว ของครอบครัวไทยเราเป็นยังไงคะดูภาพก็ได้อะคุณครูไม่อยากจะ อ่านอะไรมากเด็กๆก็แต่บางคนบอกโทรศัพท์หนูเครื่องเล็กคุณครูอ่านอธิบายให้หนูหน่อยได้ค่ะสมาชิกในครอบครัวมีความรักใคร่เอื้ออาทรให้ความช่วยเหลือดูแลซึ่งกันและกันหลานช่วยดูแลปู่ย่าตายายเมื่อเจ็บป่วยพี่ช่วยดูแลน้องอาบน้ำหรือรับประทานอาหารหรืออะไรคะพี่เล่นกับน้อง เล่นกับน้องก็ได้น้องก็เล่นกับพี่ช่วยกันทำงานบ้านช่วยกันดูแลซึ่งกันและกันนะคะต่อไปค่ะมีความเคารพนับถือกันและกันโดยเฉพาะการเคารพนับถือญาติผู้ใหญ่หรือผู้อาวุโสในบ้านซึ่งต้องให้เกียรติ และเชื่อฟังคำสั่งสอนของท่านเนื่องจากท่านเป็นไงคะ โบราณบอกว่าอาบน้ำร้อนมาก่อนเกี่ยวไหมคะมันก็เกี่ยวนิดหน่อยเพราะท่านเกิดก่อนท่านก็ต้องอาบก่อนใช่ไหมคะ <laughs> จริงๆคือท่านมีประสบการณ์มากมายมีประสบการณ์ที่แบบว่าทำให้เราอะพอมาสอนเราเนี่ยเราสามารถกระโดดข้ามขั้นได้เลย หมายว่าเราจะประสบความสำเร็จอะได้เร็วกว่าที่ท่านเป็น เพราะท่านอะกว่าจะเรียนรู้มาแต่ละระดับขั้นตอนเนี่ยท่านใช้เวลานานมากนะคะแต่ท่านก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์เนี่ยมาสอนเรา เราซึ่งกำลังเป็นเด็กและกำลังโตขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ย ก็จะ ง่ายเลยคราวนี้มีคนบอกแนวทางไว้แล้วไงเราก็จะประสบความสำเร็จได้เร็วกว่าคนอื่นนะกับเร็วกว่าคนที่เขาไม่มีที่ปรึกษานะคะ ไม่มีคนบอกนะคะ ต้องเห็นไหมคะว่า ประโยชน์เยอะเลยอยู่กับผู้ใหญ่ไม่เสียหลาย ต่อไปสมาชิกในครอบครัวนะคะร่วมกันทำกิจกรรมต่างๆเพื่อช่วย สร้างความสัมพันธ์ที่ดีเช่นช่วยกันความสะอาด ช่วยกันปลูกต้นไม้ช่วยกันไปทำบุญ หรือเวลาว่างเราก็ทำอะไรคะ พูดคุยกันปรึกษากันเล่นเกมเล็กๆน้อยๆกันในครอบครัวนะคะช่วยกันได้ช่วยกันทำกิจกรรมทุกๆอย่างนะคะเก็บของเก็บบ้านหรือบางทีช่วยกันแต่งห้อง แต่งห้องนอนเนี่ยค่ะไล่ไปทีละห้องละห้องก็สนุกดีเหมือนกันนะคะ ลองดูนะคะ ต่อไปนะคะสร้างบรรยากาศในครอบครัวนะคะให้เป็นแบบประชาธิปไตยเช่นการให้เหตุผลตัดสินเรื่องต่างๆและเคารพกันอย่างมีเหตุผลนะคะไม่โต้เถียงกันแบบไม่มีเหตุผลคืออย่างถ้าคุณจะโต้เถียงคุณต้องมีหลักการหรือว่า <coughs> ขอโทษค่ะเหตุผลนะคะที่จะมาอธิบายคำโต้เถียงของตนเองไม่ตะโกนโหวกเวกใส่กันนะคะนั่นแสดงว่าเป็นประชาธิปไตยไหมคะถ้าเกิดตะโกนโหวกเวกด่าทอกันแย่งชิงกัน ฉันต้องชนะให้ได้อย่างนี้ใช้ได้ไหมคะไม่ได้นะคะเอาลองดูต่อไปค่ะ <coughs> โทษนะคะสมาชิกในครอบครัวช่วยกันประหยัดดูแลรักษาทรัพย์สินของครอบครัวนะคะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ซื้อมาให้เราใช้ที่เราต้องอยู่ทุกวันนี้ต้องใช้อะไรคะ ใช้เงินนะคะใช้เงินดังนั้นเมื่อรู้ว่าต้องใช้เงินเยอะเนี่ยถามว่าถ้าเอามาซื้อของที่ต้องเสียหายจริงๆแล้วมันน่าจะใช้ได้10 ปีอะอยู่ๆมันใช้ได้แค่5 ปี ดังนั้นพออีก5 ปีต่อมาเนี่ยหนูต้องซื้อใหม่ ถามว่าเงินส่วนที่ซื้อใหม่อะ พวกประเภทโซฟางี้ก็แล้วกันโซฟานี่มันแพงมากใช่ไหมคะ โต๊ะที่นั่งกินข้าวหรือว่าตู้เตียงอะไรเงี้ยมันแพงมากอยู่ๆใช้ได้แค่5 ปีพังซะละไม่มีใครช่วยดูแลวันว่างแล้วก็ดันขึ้นไปกระโดดเด้งเด้งเด้งอยู่บนเตียงเงี้ย พังหรือว่าเราชอบเอาอะไรไปขีดขีดขีดโซฟาของคุณแม่เป็นรอยขาดปุปะหมดเลยเงี้ยถามว่าเราก็เสียเงินซื้ออีกเยอะเลยใช่ไหมคะแทนที่เงินนั้นเราจะนำไปท่องเที่ยวด้วยกัน ไปซื้อของที่มีประโยชน์เพิ่มซื้ออาหารบำรุงร่างกายเราก็ต้องเอามาซ่อมแซมของพวกนี้มาซื้อแทนของพวกนี้แทนเนี่ยเพราะว่าถ้าทิ้งไว้ก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุหรือปัญหาอะไรก็ได้ใช่ไหมคะ อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นอยู่ช่วยกันดูแลนะคะครอบครัวของเราควรจะช่วยกันดูแล ต่อไปมีงานอีกละคำถามใกล้ๆตัวเราขออีก3ข้อนะคะในบทนี้นะคะ ถ้าสมาชิกทุกคนในครอบครัวอยู่ร่วมกันอย่างรักใคร่ปรองดองนักเรียนจะรู้สึกอย่างไร เอาไงให้ตอบสั้นเองเห็นไหมคะแต่เขียนให้สวยนะเขียนโจทย์ด้วยนะคะ ถ้าสมาชิกทุกคนในครอบครัวทะเลาะเบาะแว้งกันนักเรียนจะรู้สึกอย่างไร เน้นลายมือมากนะคะย้ำก่อน ข้อ3นักเรียนต้องการอยู่ในครอบครัวแบบใดเพราะเหตุใดเอาละค่ะคราวนี้ เด็กๆไปตอบคำถามมาแค่3ข้อ สั้นๆเอ๊ะวันนี้ในชั่วโมงนี้น่าจะได้เสร็จเรียบร้อยใครที่เห็นว่าเพื่อนอะไม่มีโทรศัพท์ดูไปเปิดให้เพื่อนดูบ้างนะคะถ้าเกิดว่าอยู่ใกล้กันหรือว่า ได้ไปเจอกันนะคะก็สวมแมสด้วยนะคะแล้วก็เอาคลิปเนี่ยเปิดให้เพื่อนดูด้วยนะคะช่วยเหลือกันนะคะเป็นมิตรที่ดีต่อกันนั่นแหละค่ะ คนในครอบครัวเขาถ้าเป็นเพื่อนก็เหมือนกับสมาชิกคนหนึ่งในครอบครัวในจิตใจของเราเหมือนกันเพราะมันมีผลกับจิตใจของเราใช่ไหมคะ นั่นแหละเราให้ดูแลเขาด้วยนะคะ เห็นใจเพื่อนๆที่เขาอาจจะไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยไปบอกเขาทำงานจดเสร็จปุ๊บยังไม่ต้องตอบ อ่ะ ให้ดูด้วย จะได้ไม่ต้องดูคลิปก็ได้นะคะให้จดไปเผื่อๆกันด้วยนะคะโอเคค่ะทำงานนะคะวันนี้น่าจะรวดเร็วเพราะคำตอบสั้นนิดเดียวคุณครูตรวจแน่ๆโอเคนะคะสวัสดีค่ะ